และข้อมูลข่าวสารเพื่อท่านทั้งหลาย ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรมของประเทศ ได้รับรู้รับทราบ และเกิดมุมมองใหม่ๆเพื่อจะไปกำหนดกลยุทธ์ของการปรับตัว ภาษานักบริหารเรียกว่าการชี้ช่อง ส่วนจะชี้ช่องให้รวยหรือจนนั้น ก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนในการก้าวต่อไป ของธุรกิจเกษตร ที่ผมขึ้นหัวข้อไว้ว่า Next Step ธุรกิจเกษตรไทยสู่มหาอำนาจ ทางอาหารโลกนั้น เพราะว่าผมมองเห็นศักยภาพ ภาคเกษตรของไทย เกษตรกรก้าวใหม่ ก็คือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพครับ อาชีพเกษตรกรจะต้องมีศักดิ์ศรี มีโอกาสเหมือนนักกฎหมายเหมือนนักบัญชี นักธุรกิจที่ตั้งสำนักงานที่ปรึกษาธุรกิจและกฎหมาย เราจะให้มีสำนักงานที่ปรึกษาด้านการเกษตรครับ เพราะระบบของการพัฒนาวิชาชีพกับพัฒนาวิชาการเนี่ยมาคู่กันในโลกนี้ เราจึงร่วมมือในการสร้าง เกษตรกรรุ่นใหม่ ที่เป็นทั้งปราชญ์เกษตร มีความรู้ความชำนาญผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ในสายของวิชาชีพ โดยสถาบันคุณวิชาชีพ อันนี้ร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นองค์การมหาชน มันเหมือนระบบ ISO ของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และวิทยาฐานะที่ได้ใช้ได้ทั่วโลกครับ อยากปลูกสับปะรด อยากปลูก ชมพู่ อยากปลูกกล้วยหอมทองเพชรบุรี คุณต้องจ้างเราในลักษณะของที่ปรึกษา พิเศษครับ ไม่ใช่วันละ300 500 จ้างเหมือนที่ปรึกษาทางกฎหมายและธุรกิจ นี่คือระบบใหม่ที่เราสร้างโอกาสใหม่ให้กับธุรกิจ และธุรกิจใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น